สวัสดีค่ะพระอาชู วันนี้น้องมา มา มาถ่ายคลิปดอกปิ้นน้องค่ะนี่น้อง
น้องน้องใครคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อทิมเมอร์
น้องชื่อทิมเมอร์ไหนคนไหนกันแน่คะชื่อทิมเมอร์ นะ น้องคนไหนชื่อทิมเมอร์คะ
คนนี้
คนนี้ชื่อทิมเมอร์เหรอคะ นี่ไม่ใช่คนนี้เหรอเนี่ยเนี่ย นะ
อันนี้ไม่ใช่คนนี้หรอ
ไม่ใช่คนนี้เหรอเนี่ยคนนี้ชื่อทิมเมอร์เนี่ยฮะ เอออ่ะดูสิ เออเออเออโอ้ เรียกเจเจสิ เรียกเจเจสิค่ะเรียกเจเจสิลูก มานี่ Tammy หันหันมาข้างหลังนี่ลูก ฮะมาดูมาดูน้องนี่มานั่งกับพ่อนี่มา เร็วๆไหนน้องมาให้พ่อดูสิ ไหนเอามาน้องมาให้พ่อดูสิเร็ว ไหน
นี่
น้องเป็นอะไรคะวันนี้น้องเป็นอะไรมาคะ
ไม่ ไม่เจ็บแล้วอ่ะ
ไหนดูสิ หืม อ้าวไปไหนแล้วล่ะคะ นี่มาเลี้ยงน้องข้างในทีลูกมา อุ้ยอย่างเงี้ยโยนน้องทำไมอ่ะ
น้องตา ไปที่น้องตก
น้องตกเหรอมาทางนี้ค่ะ มาให้ให้พ่อดูน้องหน่อยค่ะ น้องเป็นไงบ้างคะ
ไม่รักษา
ฮะ
เราจะรักษา
ให้พ่อรักษาไหมคะ ฮะ ให้พ่อรักษาไหม ไปรับโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มาไปลูกไป โทรศัพท์มาไปดูซิ ดูซิโทรศัพท์มา ดูซิโทรศัพท์มาใครโทรมาดูซิ
ฮัลโหลแค่นี้ก็แหละค่ะ
ใครโทรมาคะ หืม
วางแล้ว
วางแล้วใครวางคะ
แทมมี่
หืมโอ้ย หืมอันนั้นชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
น้อง
ทิมเมอร์เหรอคะ ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเด็กคนนี้ผู้หญิงผู้ชาย
น้อง ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ นี่เด็กผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงผู้ชายเป็นเด็ก เล่น
เด็กก็มีผู้หญิงกับผู้ชายไง
เล่นเล่นไม่ได้อะ
เล่นไม่ได้เหรอเล่นอะไรคะ
เล่น เล่นที่ ได้ได้
นี่ เหรออ๋อ
ก็น้องอยู่กับพ่อสองคน แต่ว่าแม่
อ๋อ
แม่แต่ แม่อยู่สองคน
เหรอทำไมอะคะ
แต่ว่าพ่ออยู่สองคนอะไรแต่ว่าแม่ห้าม ห้ามออกมา
เหรอ
แต่ว่าแม่ห้าม
ห้ามออกมาที่ไหนคะ
ห้ามออกมาที่ที่ที่ ที่เทศบาลแต่ว่าแม่แม่แม่เลยบอกว่า
บอกว่า
บอกน้องบอกนะเอกแล้วว่าแม่แอนที่ สามขวบเจ็ดเดือนแล้ว แต่ว่าแม่แอนที่
อะไรหนูอายุสองขวบเจ็ดเดือน
อยู่บ้าน อยู่แม่แอแม่แอแต่ว่าอันนี้ แต่ว่าแม่แออยู่บ้านอะ
ทำทำไมแต่ว่าเยอะจังอะ
แต่ว่าแม่แออยู่บ้านแม่แอสองคนแต่ว่าแม่แออยู่กับ
อยู่กับใครคะ
อยู่กับเทศบาลสองคนแต่ว่า
โอ้ เทศบาลที่ไหน
ที่เทศบาล
เทศบาลอำเภออะไร
บาลที่เทศบาลอำเภอแต่ว่าแม่แอห้ามออกมาแต่ว่าแม่แออยู่คนเดียวแต่ว่าแม่แอ
ทำไมอะ
อยู่คนเดียวสองคนแต่ว่าแม่แออยู่ ที่ขวบสองคนค่ะ
อะไรอะไรสิบขวบ
แต่ว่าแม่
อะแม่อายุสิบขวบเหรอ
สิบขวบ แม่แอมันคือ
ฮะ อ่ะแม่มัน
นอนได้อะ
ไม่มันละค่ะ
อันนี้มันคือที่ ที่พูดอะไรที่สิบเจ็ด อันนี้ที่สิบสามได้อันนี้ที่ ที่ที่ ที่
ดูโจโจ้สิ
บัตเอาไว้แต่ว่า
ดูโจโจ้ อืม โจโจ้พูดบ้าง
แม่แออยู่บ้านสองคนแต่ว่าแม่แออยู่ อยู่ที่สาบานแต่ว่า แม่ แม่แอแม่แอที่ ที่
ที่อะไรคะ
ที่บ้านแต่ว่า
แต่ไม่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่อันนี้แต่ว่า
ที่นี่จังหวัดอะไร
ห้ามออกมาที่ได้
จังหวัดอะไรลูกหนูอยู่จังหวัดอะไร
แม่ แอ จะจะทำงานที่ได้
ทำงานที่ไหนแม่ทำงานที่ไหน
ทำ ทำทำงานให้เยอะๆแต่ว่าแม่แออันนี้แต่ว่าแม่แอห้ามออกมาแต่ว่าแม่แออยู่สองคนสิเดียวค่ะแต่ว่าแม่แอสี่สิบแล้ว
เหรอ อายุเหรอ
อายุสี่สิบแล้ว
แล้วแทมมี่อายุเท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ห้าอะไรคะห้าขวบเหรอ
ห้าขวบ
โอ้แทมมี่ห้าขวบแล้วเหรอ
ไม่
เข้าโรงเรียนยังอยู่ปออะไรอะ
ยัง
หืม และเนี่ยเด็กคนนี้ล่ะเด็กคนนี้กี่ขวบเนี่ยฮะ เด็กคนนี้กี่ขวบครับ เด็กทิมเมอร์เนี่ยอายุกี่ขวบครับ หืม ทิมเมอร์อายุกี่ขวบครับ เด็กทิมเมอร์อายุกี่ขวบครับ
แม่ห้ามออกมาแทมมี่ไปคอนปฐมด้วย
ไปทำอะไรคะ
แต่ว่า
ไปทำอะไรนครปฐม
ไปว่าที่
โอ้ยน้องน้ำลายยืดแล้วอ่ะ
ที่ เทศบาล
แทมมี่เอาผ้าอ้อมมา
ที่เทศบาลแต่ว่า
เร็ว เทนนี่เอาทิชชู่เปียกมาให้พ่อหน่อย
ฮะ
เร็วๆเช็ดเช็ดน้ำลายน้องก่อนทิชชู่เปียกเอาไปเอาทิชชู่เปียกมาให้ไป
โอ้ไป
ผ้าอ้อมก็ได้นู่น นู่นผ้าอ้อมอยู่นู่นนู่นนู่นเห็นปะนู่นผ้าอ้อมอยู่นู่นลูก
ผ้าอ้อมสกปรกไปเอาผ้าอ้อมผืนใหม่
เอาเอาทิชชู่เปียกมา
แต่ว่า นอนที่ได้ ได้ที่นี้ค่ะ แต่ว่า ห้ามออกมา น้องจะ ได้อันนี้ค่ะ อันนี้แต่ว่า
มามากินมามาลีนกัน
ค่ะ
อร่อย ไหนกินโชว์ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สิไม่ให้กินอะไรดูสิ
อันนี้นี่แม่ที่ใหญ่ๆที่ บอกของวินไม่ไม่ไม่ อันนี้ที่ มันหมุนได้
ดูเจ้าดูสิ
อันนี้มันคือที่ เอา อะไรยังไง
อะไรคะ
แต่ว่าแม่ห้าม แม่แต่ว่าแม่อายุสองคนกี่เดือบ แต่ว่า
หืม
แม่ห้ามออก
อ่ะพ่อป้อน ไหนป้อนโชว์ท่านผู้ชม
มานั่งลงค่ะ เร็ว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 กินน้ำหวาน เร็ว มามากินน้ำหวานเร็วโชว์ท่านผู้ชมกันมานั่งลงค่ะ นั่งลงก่อนนะคะ
บอกก่อนว่า Tammy กำลังจะกินน้ำหวานโชว์ท่านผู้ชมไป
มาเร็วบอกท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะพระอาจารย์วันนี้น้อง
หนูมองไม่เห็นหน้าเลย นี่มองไม่เห็นหน้าเลยนั่งลงสิคะ
สวัสดีค่ะพระอาจารย์วันนี้เรามา
กินน้ำหวาน
กินกินน้ำว่านี้ค่ะ
น้ำว่านมากินน้ำว่านอ่ะ
กินน้ำว่านี้ค่ะ
มากินให้โจลูกกินดู
มา เริ่ม
เริ่มกันเลยค่ะ
ไม่ได้อะ
ไม่
อ้าว
ได้ค่ะ
เอาสิกินเลยเร็วๆผู้ชมรออยู่ จะได้กินน้ำกินไปเลยเอือก อุ้ยอร่อยมากเลยนะดูสิ อร่อยไหม
เก่งมากเยี่ยม
อุ้ยหนูอร่อยมากเลยนะกินให้หมดเลยเร็ว เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอดู Tammy กินน้ำหวานให้หมดถ้วยไป
กินให้หมดถ้วยเลยเร็ว
กินน้ำหวานให้หมดถ้วยนะคะ
กินน้ำหวานให้หมดถ้วยเลยเร็วๆ
เร็วเร็ว
ท่านผู้ชมรอเร็วเร็วเร็วกินให้ท่านผู้ชมดูอยู่เร็วๆเข้า
เร็วเร็วท่านผู้ชมรออยู่
มาเร็วๆเร็วท่านผู้ชมรอดูหนูกินน้ำหวานอยู่เนี่ย มาเร็วๆอย่าให้เจ้าโจ้กินเลยนะ
เจ๊ เดี๋ยวเจ้าจะกินเหรอครับ
นะเจ้ากินเลยไหม
มาเร็วเจเจ
เร็วๆหนูไม่เอา
กิน ก็ ทับ